ครับสบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาไถนาเนาะไถสามผานคือเก่าอืมเป็นขี้พร้อมอีกพี่น้องอืมวานนี้ไถได้น้อยเดียวพี่น้องเอ้ยไถแต่ยามเช้ายามแลงบ่ได้ไถเนาะไปหาหมอหนึ่งไถหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบปลายไร่พี่น้องเอ้ยแถวก็เหลือสามไร่ไถได้หนึ่งประมาณหนึ่งชั่วโมงนะพี่น้องเอ้ยสามผานขึ้นขี่พี่น้องเอ้ยอืมบ่มีห้างพี่น้องเอ้ยยับไถใหม่บ่มีคณะหลายเลยพี่น้องเอ้ยบ่ห้ามแล้วก็มันก็หลายๆกว่าเก่าพี่น้องสนใจทักถามได้สามผานพี่น้องเอ้ยรถแห้งพี่น้องเสียดายแตะคันหันจอดทิ้งไว้เนาะคราวเดียวสนใจก็ถามได้สามผานพี่น้องเอ้ยใส่ได้แต่สิบแห้งขึ้นไปเนาะพี่น้องเพราะว่าเก้าเก้าห้านี่ครับแปดห้านี่บ่ทันเคยพี่น้องเอ้ยบ่เคยใช้บ่บ่เคยใส่นะย้านมันบ่ได้พี่น้องน่าสิได้บ่ สิบแรงนี่ใส่ได้แต่บ่รับประกันเด้อเรื่อง เพราะว่าขี่นี่ย้านมันหนักแรง ถ้าร้อยซาวนี่ เออ ได้ เคยอยู่ขี่นี่ขี่นำไถนำได้
ออกไงเนี่ยออก ไงเนี่ยออกไงเลย
เออ
ยักษ์อะไรเนี่ย
ไถยาวยาวบ่
ดูอ่ะเราเดียว
ถ้าไผบ่อยากซื้อก็เฮ็ดก็ได้ ทักถามได้พี่น้อง เพราะว่าตอนนี้เรายังคาเวียก เรายังเฮ็ดบ่ทันได้เฮ็ดเนาะพี่น้อง บ่ทันได้ แบบว่าบ่ทันได้สอนนะ เพราะว่าก็คาไถนาแหน่ เรือนรถก็ทันแล้วแหน่พี่น้องเอ้ย เรือนรถก็ท่าแต่สีพี่น้องเอ้ย ไถยาวนี่แฮ่งแต่มักพี่น้องเอ้ย นี่ ย่างก็สำบาย ขี่ก็สำบายพี่น้องไถยาวนี่ เพราะว่ามันคราวเดียวแล้ว แต่สองผานนี่เราต้องต๊อกต๊อกต๊อกไปนี่มันก็อันนี้ มันก็บ่ได้หลายปานใดเนาะ เพราะว่าเขาหยับมาให้ใกล้เดะ เราต้องไปตูดออกใหม่เบิด วิธีเฮ็ดก็บ่ยากหรอกพี่น้องเอ้ย สามผานนี่ เดี๋ยวเวลามีเวลาว่างเดี๋ยวสิมาเฮ็ดให้เบิ่งพี่น้องว่ามันเฮ็ดแบบใดเอาไปนะ เพราะว่าของบ่าวโทนก็สิเอาไปอันนี้จักรใหม่ ไปแปลงแหล้วเนาะ เฮ็ดแล้วก็ แล้วก็สิลองเฮ็ดสามผานเบิ่งพี่น้องเอ้ย ถ้าซื้อมาใหม่ใหม่แบบว่ารถซื้อใหม่นี่บ่แนะนำเนาะ เพราะว่าไถนี่มันก็ ไถมันบางแรงหลายพี่น้องเอ้ย กับอันนี้บาง บ่พอคาวถีบเบิด เออ มันก็ได้หลายเติบพี่น้องเอ้ย ไถเราก็บ่เมื่อยนะ เมื่อยเราก็เมื่อยบ่แรง ไถสองงานพี่น้อง เพราะว่าเขาเฮ็ดอิหยังมาเดี๋ยวนี้มันก็บางแรงแล้ว เราก็บ่แนะนำพี่น้อง โอ้โอ้ เขินพี่น้องเขิน โอ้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  เขิน เขินเด้อพี่น้องเอ้ย เกือบเข้าโครงไม้พี่น้องเอ้ย อันนี้มันบางแรงอีหลีเพราะว่าใบไถนี่มันก็บางแล้วก็ แล้วก็ทางทางอันนี้ฟานขี้เมาอะมันก็บางมันก็บ่อันนี้บ่หนาปานใด คันสิเฮ็ดดีดีหรือว่าไถใหม่ก็ต้องอันนี้ดีดีจอดเชื่อมตามนำดีดีเอาเหล็กมาตามดีดีพี่น้อง อันนี้คันสั่งนำทางเราคันทางเราเฮ็ดให้เราก็ซื้อไถเก่าเขาแล้วก็มาเฮ็ดให้ใหม่หรือว่าซื้อเหล็กตัวหนาหนามาเฮ็ดดีดี เราก็หาตัวไถตัวใดหนาหนาพวกเขาขายเศษเหล็กเลยพี่น้องเอ้ย เขาขายเศษเหล็กแบบว่าเขาขายออกมันรถไถรุ่นแต่กี้เดะมันก็หนาพี่น้องก็อันนี้ คือเดี๋ยวนี้บ่ได้ดอกสามผาน คือไปตำแบบว่าไปตำรากไม้หน่อยหนึ่งมันก็คือบิดไปโลดใบไถหั้นซื้อนำตลาดเดี๋ยวนี้ เกือบไปแล้วพี่น้องเอ้ยหม้องหนึ่งนี่อู้เป็นหยังยังเหลืออยู่ประมาณตัวนี้แม่นเบิดพี่น้องขึ้นมาเทิงขึ้นมาเทิงก็เบื้องหัวเบื้องหัวมื้อนี้อาจสิแล้วบ่หรือว่าบ่แล้วพี่น้องเอ้ยถ้าบ่แล้วเราก็สิถ่ายให้เป็น อี พี สองพี่น้องเพราะว่ามื้อนี้ก็สินำตัวนั้นมันแล้วดอกเพราะว่ามันก็คาเวียกแหน่ฟ้าวไปเฮ็ดเรือนรถแหน่พี่น้องเอ้ยสีก็มาฮอดแล้วนั่นแหละหากบ่ทันได้ไปเอาเดี๋ยวสิถ่ายคลิปลงให้เบิ่งอีกไปเอาสีพี่น้องเอ้ยเกือบไปแล้วล่ะ เกือบเลยล่ะมันเพลินพี่น้องเอ้ยคงเกิน แต่บ่อยากให้ฮามก็แม่นอวยแบบนั้น ถ้าบ่อยากให้ฮามหรือว่าไผ ไถย้านนาฮามหรือว่าจั่งใดก็ได้ มันก็ฮามแหละ ไถมันเป็นเรื่องปกติพี่น้องเอ้ย สองผานก็ยังฮามนะ ผู้ลางคนก็ดาย คันบ่อีหลีอีหลอแบบพวก คนเฒ่าเลาไถเลาค่อยไถหั้นนะ คันวัยรุ่นไถหั้นร้อยของร้อยก็ฮาม นอกเสียจากว่าไปคุมเขาพี่น้องเอ้ย เป็นไปยืนคุมแบบยืนชี้ยืนสั่ง เขินอยู่แหล้วพี่น้องเอ้ย มันเขินไว บ่าวโทนก็แบบนี้แหละ บ่าวโทน แต่บ่าวโทนตกรถแต่ก่อน มีแต่ไร่ใหญ่ใหญ่พี่น้อง ไร่ใหญ่ไร่ยาวมันก็ เออ มันก็โอเคพี่น้องเอ้ย มันไถแบบสำบายนะ ถ้าสองผานนี่ก็เหิงเติบอยู่ดอก สองเลขก็ใช้ได้คือกันเนาะ สามผานพี่น้อง เพราะว่าแต่อันนี้ได้ เราก็ปรับไถเอา ปรับไถ สมมุติว่านาลุ่มเราก็ปรับสูงสูงแหน่หน่อยหนึ่ง ส่ำก็เข้า ถ้า ถ้าขากหรือว่านี่เข้าพอดีพอดีนะ ปรับเอาพี่น้อง มันก็แบบไถผานเดียวเราแหละ มันเป็นอันนี้ โอ้ แบบไถสองผานนั่นแหละพี่น้องเอ้ย เราก็ปรับเอา มันมีบ่อนให้ปรับอยู่ คันแบ่งนี่ได้อยู่ประมาณสองไร่ใหญ่หรือว่าสี่ คัน คันเอาไร่น้อยก็สี่ไร่เด้อพี่น้องเอ้ย ไร่ อืม แบ่งก็ ถ้าบ่แดดนี่ไถได้เบิดมื้อโลดพี่น้อง เพราะว่าสามผานแบบนี้ ถึงสิไปแบบช้าช้าแบบไถแบบคนเฒ่าไถแบบว่าช้าค่อยค่อยไถหั้นนะ มันก็ไล่พี่น้อง เพราะว่า มันก็ไวคือกัน เพราะว่ามันสามผานเนาะ สองผานมันก็ช้าแรงอีหลี ก็ อ่า เราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง เราก็มาไถให้เบิ่งแหละเนาะ ท่าน เอฟ ซี เข้ามาใหม่เลาอยากเห็นเนาะ ไผอยากได้ก็สอบถามได้ สามผานพี่น้อง เราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ไผเข้ามาก็ฝากกดไลก์กดแชร์กด Subscribe ให้เราแหน่เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปพี่น้อง แล้วเราก็สิลงไถเปลี่ยนเพิ่นเนาะ เพราะว่าเพิ่นไป ไปเฮ็ดเวียกเนาะ เพราะว่ามันก็บ่มีคนถ่ายนะพี่น้อง เอาโทนไถสิไถให้น้อยก่อน ไถจั่งไถให้ใหญ่พี่น้องเอ้ย เพราะว่ามัน มันจั่งอันนี้แหน่ ให้น้อยเราก็ยังสิได้กลับมาไถใหม่ ไถเบิดแถว หนึ่งสองสาม สามไร่พี่น้อง แล้วก็ไถไร่ใหญ่ยาวเลย มีแต่ไร่ใหญ่บัดนี้ ไร่น้อยสามไร่เทื่อนี้ แล้วก็เหลืออีกแถวเทิงเทิงแถวริมป่าแถวพู้น กกตะแบงโตพู้นตัวใหญ่ใหญ่ มีแต่ไร่น้อยมื้อนี้ตอนแรกยังไถเนาะพี่น้องเนาะตอนนั้น อืม